สำหรับวันนี้ วิชาประวัติศาสตร์นักเรียนชั้นม สอง นะครับ เดี๋ยวให้คุณครูให้นักเรียนไปทำ แบบฝึกนะครับ หน้า ห้าสิบสาม และหน้า ห้าสิบสี่ ครับ เป็นแบบทดสอบ สิบ ข้อนะครับ นักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ ส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับ รู้สึกช่วงนี้นักเรียนชั้นม สอง เนี่ยนะครับ ไม่ส่งงานเลยนะฮะ เทอมสองมานี่แย่มากเลยนะครับ ก็ขอให้นักเรียนไป ทำงานที่ค้างคาอยู่นะครับ เดี๋ยววันที่เจ็ดเนี่ยเราก็จะไปเปิดเรียนกันนะครับ ที่จะมาเจอกันนะครับ สัปดาห์แรกเนี่ยครูจะ ไล่ให้นักเรียนเก็บ งานเก่านะตั้งแต่เทอมที่หนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนเตรียมหนังสือมาด้วยนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ วันวันนี้ก็ขอฝากงานนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ แค่มาทักทายแล้วก็สั่งงานให้เรียนทำนะครับ สวัสดีครับ